ลองให้ชาวบ้านเขาดู
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูการซ่อมถนนนะครับ ถนนในหมู่บ้าน
ยายไม่
ราดยางนะครับ ผู้ใหญ่ท่านกำลังซ่อม ก็คือมีหลุมมีบ่อนี่ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการของผู้ใหญ่นะครับว่าจะเป็นแบบไหนครับผม นี่ก็คือการซ่อมถนนนะครับ ถนนราดยางที่มันเป็นหลุมนะครับ ก็ผู้ใหญ่ อันตกาใต้นะครับ ท่านได้เอา หินนะหินมาถมหลุม ถมหลุมเสร็จแล้วทำไงท่านผู้ใหญ่
ก็ถมหลุมเสร็จเราก็ราดด้วยน้ำมันโซล่า
น้ำมันโซล่า
น้ำมันโซล่า
น้ำมันเติมรถเราเนี่ยเนาะ
ยางมาตอยอีก
เพื่อให้ยางมันละลาย
ยางมาตอยให้มันละลาย
พอ เจอความร้อนปุ๊บมันจะแน่นเหมือนตัวนั้นเนาะ
อ๋อ
นี่เราทำยังไม่เสร็จเลย
รถบัสลือ
ถ้าได้
แล้วก็
นั่นแน่นเป๊กเลย
นะ
รถบัสลือได้
ก็คือเอาฟางนะครับ
แต่ก่อนอะตกหลุมนี่แหละตุกตุกตุก
เอา ก็คือเอาเศษฟางเรานี่ครับฟาง
ฟาง
ตาม
ฟางสร้
เผา
ท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยเรามาเผานะ
างความร้อนให้กับ
ก็คือเอาโซล่า
ให้มันยางมันละลาย
น้ำมันโซล่ามาเทใส่ หินนะครับ หิน ใส่หินแล้วก็จุดไฟเผา แล้วมันก็จะแน่นอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือ
ให้ยางมันละลายมันแน่น
ให้ยางมันละลาย คือช่วยได้ระดับหนึ่ง เวลารถวิ่งมันก็จะไม่กระเด็นครับ ไม่กระเด็นหนีฝนตกมาก็อาจจะมีเซาะบ้างแต่ว่าหน้าแล้งคือว่า ใช้ได้เลยครับ หมู่บ้านใดอยากเอาไปใช้ต่อก็
ปรึกษาดูได้ ปรึกษาได้
ติดต่อท่านผู้ใหญ่ได้เลย ถือว่าใช้ได้ครับนี่ใส่น้ำมันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่น้ำมันเสร็จอันนี้รอเผานะครับ รอเผา ไม่กระเด็น
ของมันน้อย
ถนนในหมู่บ้านนะครับ
พูดส่งไปทางไหนได้เพราะว่าบ้าใหญ่บ้า
<laughs> ผู้ใหญ่บ้าเผาถนนบ่ <laughs> เอ้ ไม่บ้าหรอกมันใช้งานได้จริงๆเนี่ยมันไม่กระเด็นนะ
ให้ดูผลงานหน่อยตัวนั้นแน่นเลย
ดูตัวนี้ถือว่าแน่นใช้ได้เลย
เป๊ะเลย
มันไม่รถ ไอ้หกล้อบรรทุกดินวิ่งผ่านก็ ไม่สะทกสะท้านแล้วเมื่อก่อนเนี่ยต้องกระเด็นออกรถวิ่งมาเร็วๆกระเด็นออกหมด ก็ลองทดสอบดูว่าระหว่างปูนกับ หิน
ปูนแต่ก่อนปูน
เผาไฟเนี่ ยปูนจะแตกก่อนหรือเปล่าลองทดสอบดูก่อน แต่น่าจะดีอยู่นะครับ ง่ายๆครับวิธีง่ายๆ เอาแค่
หินลาดยางเก่า โละทิ้ง
ถ้าได้หินลาดยางเก่าก็ดีนะครับ
นี่หินลาดยางเก่าที่เขาโละออก
หินลาดยางเก่าที่เขาโละออกนะเอาไปขนมาแล้วก็
เนี่ยแหละนี่ที่เขาออก
เอามาใส่แล้วก็ใส่น้ำมันดีเซล ใส่น้ำมันดีเซลให้ชุ่มหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาไฟจุดเอาฟางคลุมแล้วก็ไฟจุดนะครับง่ายๆนะครับแค่นี้ ใครอยากจะเอาไปทำต่อก็ได้เลยนะครับวิธีนี้ ใช้ได้เลยครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ